ที่เป็นเยาวชนหลายคนก็คงจะยังไม่รู้ไม่รู้วันนี้เป็นวันเยาวชนแห่งชาติไม่รู้เลยใช่ไหมลูก นะครับวันเยาวชนแห่งชาติ ภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับมาไกลนะครับมานู่นแน่ครับนี่ จาก โรงเรียนวัดนครเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับ นี่คือภาพผลงานของเด็กชายอดิศรแก้วเล็กนะครับ เขาเขียนภาพในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็จะเขียนออกมาได้สวยครับนี่ชมหน้าผู้เขียนนะครับ นะชมหน้าผู้เขียนรูปภาพนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่งที่คณะกรรมการ เขาชมมาเลยนะครับเขาบอกการให้สีตรงนี้สวยงามมาก นะครับแล้วก็ความลึกการจัดองค์ประกอบของภาพดีงามมากเลยเพียงแต่ว่าตรงนี้ถ้าเพิ่มจุดรายละเอียดอะไรมาอีกสักนิดหนึ่งจะดีนะครับแต่ว่าภาพนี้ไม่ใช่ภาพต้นฉบับถ่ายมาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะกลัวต้นฉบับจะเสียนะครับภาพนี้จะได้รับเกียรติบัตรยอดเยี่ยมจากทางรายการสีสันทัศนศิลป์นะครับถือว่าเป็นภาพที่ ยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของวันที่ 20 กันยายน 2554 ครับเอาตบมือเพื่อนๆหน่อยครับ และนี่คือช่วงของภาพยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับที่เด็กๆสามารถส่งเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ บางเด็กเด็กๆบางคนบอกอุ้ยส่งผลงานแล้วผมยังไม่ได้รับคัดเลือกเลยใจเย็นๆนะครับเพราะว่าภาพแต่ละภาพทุกภาพมีคุณค่ากับทางรายการมากนะครับแล้วก็จะได้ นำมาคัดเลือกออกในรายการครับ วันนี้เด็กๆให้ทำกระดาษแนวนอนนะครับทำกระดาษแนวนอนนะครับ นอนยังลูก นอนนอนนอนเสียเถิดน้องนอน <laughs> อันนี้จะร้องเพลงหรือว่าจะอะไรกันแน่เนอะ แหล่งเรียนรู้ในงานทัศนศิลป์อันดับแรกถ้าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องงาน จิตรกรรมไทยศิลปกรรมไทยรู้จักไหมลูก จิตรกรรมไทยคืออะไรลูก จิตรกรรมไทยลายไทยรู้จักไหมลูก ไปหาได้ที่นี่ลูกดูก่อนนะครับคือที่วัด เดี๋ยวต้องวาดภาพวัดอย่างนี้ในหนึ่งแผ่นต้องวาดอย่างนี้ไปด้วยนะลูกนะ นี่อันนี้จั่วหัวข้อไว้แล้วใช่ไหมลูกแหล่งเรียนรู้งานทะเลนะครับวัดนะครับเอาดูวัดนะครับอย่าลืมเขียนด้วยนะครับ คือที่วัด ถามว่าวัดเป็นแหล่งเรียนรู้อย่างไรนะครับวัดก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องงานของด้านงานศิลปะไทยมองเห็นไหมลูกที่เขียนเนี่ย อ่ะนั้นเดี๋ยวเอาให้ชิดๆหน่อย เดี๋ยวนะครับจะได้ มองเห็น นะครับ วัดนะครับในครูที่ท่านกำลังเขียนวัดเขียนได้เลยนะลูกนะ นะครับก็คือที่วัดถามว่าทำไมเราต้องไปแหล่งเรียนรู้ที่วัดเพราะอะไรรู้ไหมลูกเพราะว่าที่วัดนั้น ก็ จะเริ่มจากตั้งแต่โบสถ์เลย หรือซุ้มประตูทางเข้าวัดเนี่ยเราจะเห็นไหมลูกมันจะมีลายไทยนะครับ อันนี้ครูทัศน์เขียนให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ เราจะเขียนเป็นแบบเหมือนเป็นแปลนไว้เฉยๆว่านี่แหละแหล่งศึกษา นะครับนี่ก็คือวัด เสร็จยังลูก โอ้โหอาทัศน์เขียนเสร็จละ อันนี้บันไดลง เวลาเราไปวัดสังเกตลูกตั้งแต่ทางเข้าซุ้มประตูวัดเป็นต้นมาเลยเห็นไหมครับเราจะเห็นว่า ซุ้มประตูวัดนั้นจะมีลายไทยใช่ไหมลูกเป็นลักษณะรูปทรงจั่วใช่ไหมครับแล้วก็มีเสาสองข้างถ้าไม่มีเสาก็ตั้งจั่วไม่ได้อีกเหมือนกันใช่ไหมครับก็จะมีเสาสองข้างและถามว่าตรงเสาสองข้างนั้นนะครับรวมไปถึงหลังคาจั่วนั้นประดับประดาไปด้วยลวดลายของศิลปะลายไทยต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือที่วัดนะครับแหล่งศึกษางานที่เป็น ศิลปะ งานศิลปะไทยนะครับก็ไปได้ที่วัดนะครับ เราจะสังเกตได้ตั้งแต่ซุ้มประตูตัวโบสถ์ใช่ไหมครับ แล้วก็รวมไปถึงเมรุเผาศพเอ๊ะไม่ต้องกล่าวถึงเมรุด้วยลูก <laughs> ใช่ไหมลูกเมรุเผาศพแม้แต่รถเข็นศพยังมีลวดลายไทย เห็นไหม แม่ จริงไหมลูกรถเวลาเข็นศพเป็นลายไทยไหม เป็นรถเขาจะทำเป็นลายไทยสวยงามไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี นะเนี่ยอย่าประมาทนะเนี่ยเด็กๆทุกๆคนเนี่ยยามมีชีวิตอยู่เราก็ พยายามนะครับสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีไว้นะครับ ไม่ใช่สร้างแต่สิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเอง นี่ก็เป็น โบสถ์ถูกไหมครับ เนี่ยเมื่อกี้คุณนิทัศน์ก็จะเอ่ยถึงว่าในโบสถ์เนี่ยจะศึกษาได้ตั้งแต่อะไรลูก เนี่ยทัศน์เขียนไว้ก่อนวัดถูกไหมครับ นะครับก็จะสังเกตได้อะอย่างเช่นทรงจัว นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหางหงส์อย่างนี้ ที่เขาเรียกว่ายกช่อฟ้าใบละการู้จักไหมลูกใบละกาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเหมือนใบโพธิ์ลูกที่ห้อย ในระฆัง เห็นไหมลูก เนี่ยที่ห้อยในระฆังนึกออกไหมลูก ที่ห้อยอยู่ในระฆังเวลาเราไปวัดเราจะได้ยินเสียง เป็นเสียงที่เพาะ นะเป็นเสียงลมที่พัดผ่าน ใบตัวนี้ใบตัวนี้ก็จะมาเคาะระฆังใช่ไหมลูกระฆังใบเล็กๆเสียงก็จะเพาะนะครับ ส่วนอันนี้คือช่อฟ้าคือตรงนี้กำลังพูดถึงนะครับก็จะขึ้นอย่างนี้ นะครับเนี่ยก็จะขึ้นลักษณะอย่างนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่าลาย นี่เขาเรียกว่าเป็นลายเหมือนลักษณะลายไทยอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเหมือนเกล็ดพญานาคอะลูกเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนึกออกไหมลูกที่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูส่วนเมื่อกี้นี้คุณนิทานอธิบายถึงบอกว่าเราเห็นตั้งแต่ประตูทางเข้า นะครับประตูทางเข้าของอะไรลูก ของวัดเลยนะครับก็จะเริ่มแบบนี้ เนี่ยประตูทางเข้า ก็จะมีลายใช่ไหมลูกตรงนี้ก็ตัดตรง ตรงนี้ก็อาจจะมีที่เขาปักเขาเรียกเป็นอะไรเป็นกระจก ที่เขามาตัดเป็นแผ่นแล้วก็ฝังไปนึกออกไหมลูก เป็นกระจก เป็นลายกระจกอะลูกนะครับ สีม่วงสีอะไรที่ฝังไปที่เสานะครับตรงนี้ก็จะเป็นฐาน นะครับ ฐานของ ซุ้มประตูทางเข้านะครับของวัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยเคยเห็นไหมลูกเวลาไปวัดนี่ไม่ค่อยได้สังเกตอะเดินลอดประตูวัดเข้าไปแล้วก็โอ้ถึงวัดแล้ว ไม่เคยสังเกตว่าวัดนั้นมีคุณค่าในเรื่องของศิลปะไทยหลายอย่างพอเราเข้าไปในโบสถ์จะเจออะไรรู้ไหมครับเราก็จะเจองานประติมากรรมนะครับงานประติมากรรม นะครับ เนี่ย ก็จะเจอพระประธานใช่ไหมลูก ไม่มีรองประธานนะลูกนะมีพระประธาน ดูนะครับก็เราก็จะเจอพระประธานใช่ไหมลูก ถูกไหมลูกเจอพระประธาน เนี่ยอย่าลืมเขียนไว้ในแผ่นเลยนะลูกนะเนี่ย นี่เขาเรียกว่าเขียนแบบสเก็ตตามความนึกคิดใช่ไหมลูกส่วนบนนี่จะเป็นเรื่องลายไทยนะลูกนะ ก็จะเจอพระประธานใช่ไหมลูก เจอพระประธานพอเราเข้าไปไหว้พระประธานเสร็จนั่งพักมองไปอีกที่ ตามผนังโบสถ์จะเจออะไรรู้ไหมลูกงานจิตรกรรมไทยเกี่ยวกับเรื่องพุทธชาดกของ การหาชาลีใช่ไหมลูกเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้า นะถ้าเรามองไปตามข้างโบสถ์นี่เราก็จะเห็น นะครับหรือแม้แต่มองไปตรงนี้อันนี้หน้าต่าง อันนี้หน้าต่างใช่ไหมลูก ตรงนี้ก็จะมีลายอีกเหมือนกันลูก ใช่ไหมลูก ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจิตรกรรมไทย ในเรื่องราวต่างๆใช่ไหมลูกไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ลูกนะครับอันนี้อธิบายให้ดูนะครับทีนี้พอหลังจากที่เราไหว้พระประธานในนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาข้างนอก เช่นเวลาเราไปเวียนเทียนเราก็จะเดินเวียนเทียนเพื่อที่จะเอาเทียนนั้นไปจี้ผมเพื่อน <laughs> แต่ที่จะเดินทั้งต้องท่องนะโมตัสสะเปล่าหรอกคอยจ้องจะเอาเทียนไปลน ผมของเพื่อนที่เดินอยู่ข้างหน้าเพื่อนก็ดีดีถ้าจ่อเราเมื่อไหร่จะจ่อคนหน้าเหมือนนั้นแหละ <laughs> ไม่ดีนะลูกนะทำให้เกิดมลภาวะที่มีกลิ่นเหม็นของผมไหม้ <laughs> นะอย่าทำนะไม่ดีเวลาที่เราไปเวียนเทียนหนึ่ง ตั้งสมาธิของจิตใจเราให้ดีด้วยความสงบนะครับพอเราเดินไปรอบโบสถ์เราจะเห็นงานศิลปะที่อยู่รอบโบสถ์เช่นตามฐานโบสถ์ต่างๆเราก็จะเห็นเป็นงาน ใช่ไหมลูก อันนี้วาดหน่อยลูกนะครับ <laughs> อันนี้ต้องวาดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะไม่สวยใช่ไหมลูกเราก็จะเห็นว่าตามฐานโบสถ์นั้นจะมีเขาเรียกลายกนกใช่ไหมลูกนะลายกนก นะครับ ไม่ใช่กนกรัฐนะลูก <laughs> มีลายกนกอยู่ตามฐานโบสถ์สังเกตไหมลูกเดินไปอีกเวลาเวียนเทียนเขาบอกว่าห้ามเวียน นอก ใบเสมารู้จักใบเสมาไหม เวลาเข้าไปในวัดเนี่ยเราจะเห็นซุ้มเสมาใบเสมาจะเป็นอย่างนี้ลูก ถูกไหมลูกก็จะตั้งอยู่ในซุ้ม นะครับก็จะมีซุ้ม นะนี่เขาเรียกซุ้มใบเสมาซุ้มเสมานี่จะตั้งอยู่ทั้งหมด4มุมของ โบสถ์นึกออกไหมลูกนึกไม่ออกอีก นึกไม่ออก นะต้องไปปรึกษาพี่นึก นะพี่นึกไม่ออก เสมาเนี่ยเขาจะตั้งอย่างนี้ลูกอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดูนิดนึงอธิบายให้เด็กๆไหนๆวันนี้พูดเรื่องจิตรกรรมไทย อันนี้ตัวโบสถ์อยู่นี่ใช่ไหมลูกนี่เขียนแปลนให้ดูนะเข้าใจคำว่าแปลนนะ นี่ตัวโบสถ์อยู่นี่ใช่ไหมลูกเสมาเขาก็จะตั้งอยู่4มุม เห็นไหมลูกเนี่ยดังนั้นเวลาที่เราเดินเวียนเทียนเนี่ยก็จะเวียนรอบ ใช่ไหมลูก นะครับเอ๊ะไปไปมามางานศิลปะทำไมเข้าไปสู่เรื่องพุทธศาสนาละอ่ะทีนี้พอเสร็จจากวัดเสร็จนะครับคราวนี้ อ่ะกลับกระดาษด้านหลังถ้ามีกระดาษเหลือก็เขียนไปให้หมดลูกนะ ยังเหลืออีกเยอะไหมลูก เหลืออีกเยอะก็เขียนในแผ่นนั้นให้หมดนะลูกแผ่นนี้ต้องส่งด้วยนะลูกนะ อันนี้ก็อธิบายให้ดูพอหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูกหลังจากที่เราไปเรียนรู้เรื่อง แหล่งเรียนรู้ในงานทัศนศิลป์เราก็จะเห็นว่างานสถาปัตยกรรมเช่นรูปทรงของวัดก็จะเป็นงานสถาปัตยกรรมไทยที่ผสมผสานงานจิตรกรรมไทย นะครับงานจิตรกรรมไทยก็หมายถึงว่าพวกลายกระหนกต่างๆกระหนกหางหงส์กระหนกเปลวกระหนก3ตัว4ตัวกระจังตาอ้อยอะไรต่างๆกระจังตาอ้อยเป็นอย่างนี้ลูกอันนี้ต้นอ้อยเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูกเนี่ย นี่เขาเรียกลายกระจังตาอ้อย เนี่ยก็จะเป็นลาย ที่เขาจะทำลายอยู่ตามฐานโบสถ์ที่คุณนิทัศน์อธิบาย นะครับปิดเทอมนี้ถ้าเด็กๆมีโอกาสไปทำบุญเนื่องในวันทอดกฐินที่วัดใช่ไหมลูกออกพรรษาทอดกฐินที่วัดก็ ลองไปศึกษาดูลูกว่าศิลปะของวัดในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอแต่ละตำบลที่เราอยู่นะครับก็จะขึ้นอยู่กับ คนที่สร้างวัดด้วยลูกว่า สร้างงานศิลปะไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือแหล่งเรียนรู้ในงานทัศนศิลป์แม้แต่ยอดเมรุเผาศพ อันนี้ยกตัวอย่างเมรุเผาศพ ใช่ไหมลูก เนี่ย ยกตัวอย่างนะเขาก็ยังมีลาย ใช่ไหมลูกยังมีลายอีกใช่ไหมลูก เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นเมนไร้ศาลแล้วใช่ไหมลูก เห็นไหมลูกนี่คือเมรุเผาศพเนี่ย เห็นไหมลูกเวลาเดินขึ้น เราก็จะเห็นตั้งแต่ลายทางขึ้นไปเลยลูก นะอันนี้เตาเผา เราก็จะมองเห็นเห็นไหมลูก ฉะนั้นในวัดเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงาน ศิลปะไทยๆเกือบทั้งหมดนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นศาลา นะครับแม้แต่ศาลาก็เหมือนกันศาลาแล้วก็รวมไปถึง แต่พระนี่คงไม่ได้แต่งลายกนกกันลูกนะท่านก็ห่มเหลืองถูกไหมลูกแต่ว่าตามฐานพระพุทธรูปนะครับตามฐานพระพุทธรูปเราก็จะเห็นได้ว่า นะครับก็จะมีลายนะครับ เป็นลายดอกบัวมั่ง เนี่ยเห็นไหมลูกก็จะเป็นลายเหมือนลายดอกบัวมั่งนะครับอันนี้ครูทัศน์ก็เขียนให้เด็กๆดูนะครับ นี่คือแหล่งศึกษา งานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวกับจิตรกรรมไทยก็ต้องไปที่วัด แต่ต่อมาอันนี้เป็นงานสมัยใหม่ ถ้าเราอยากจะไปงานร่วมสมัยไปดูงานศิลปะที่เป็นงานร่วมสมัยไปดูได้ที่ไหนรู้ไหมครับ เริ่มจากอะไรลูก เริ่มจากนะครับเริ่มจากรู้จักหอศิลป์ไหมลูกที่เขาเรียกกันหอศิลปะ